สวัสดีครับอยู่กับผมสามล้อถูกหวยนะครับ วันนี้เรามาที่วัดพรพระล่วงนะครับก็จะขอ จุดธูปแล้วก็ขอที่อยู่หน้าวัดเลยแล้วกันนะฮะ เราก็มาลุ้นกันนะครับว่าเลขธูปที่จุดในวันนี้จะได้เลขอะไรนะฮะ
บังคับเลย
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ดูกันเต็มๆครับ ลอง ดูเอานะฮะเอาเลขสี่เด่นมากนะฮะตอนนี้ธูปก็แตกครึ่งเลยนะฮะ ก็ลองมองดูเอานะครับว่าเป็นเลขอะไรนะฮะ ทุกท่านครับ เมื่อกี้ จากที่เราดูเลขนะฮะ เห็นเป็นเลขสามตัวนะฮะตอนนี้ เลขหายไปหนึ่งตัวครับ เลขตัวกลางหายไปนะฮะมีใครดูทันบ้างไหมครับเมื่อกี้ครับท่านครับจากที่เรามาดูกันเมื่อตะกี้ฮะเลขตัวแรกที่ผมเห็นนะฮะคือเลขแปด เลขต่อมาคือเลขเก้าแล้วก็ เลขสุดท้ายคือเลขสี่ ส่วนท่านใดที่เห็นเป็นเลข ที่ไม่เหมือนกับผมก็ ลองมาดูกันอีกครั้งนะฮะ ลองมาดู ดูดูกันใกล้ๆนะครับ ตอนนี้ เลขที่ผมเห็น เหลืออยู่แค่สองตัว ทุกท่านเห็นเหมือนผมไหมครับ ใครที่มองเห็นนะฮะลองดูครับ ทุกท่านครับ จากที่เรามาดูกันเมื่อตะกี้ฮะสุดท้ายนี้ ช่องสามล้อถูกหวยนะฮะก็ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อให้เป็นกำลังใจนะครับลองเอาไปเป็นแนวทางนะครับ ยังไงก็ให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับในการนำไปเสี่ยงโชคนะฮะขอให้ทุกท่าน ที่ติดตามช่องสามล้อถูกหวยขอให้ ถูกหวยกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับ